ทำไมอดีตนายกอย่างทักษิณ ซึ่งขึ้นชื่อว่าเจรจาเศรษฐกิจเก่ง พูดเรื่องภาษีทรัมป์แค่เรื่องตัวเลขโรงงานกับสินค้าเกษตร แต่กลับเงียบสนิทเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ ทั้งที่จริง ถ้าใครเรียนรู้เวียดนามจะรู้ว่าสหรัฐไม่ได้ลดภาษีให้เพราะเวียดนามขายสินค้าเก่ง แต่เพราะเวียดนามวางตัวเป็นฐานสำรองแทนจีนให้สหรัฐไว้วางใจ ไทยทำแบบนั้นได้ไหม ได้ ถ้ามีความกล้าทางยุทธศาสตร์ แต่ทำไมทักษิณไม่พูด เพราะวันนี้เขายังติดกับดักแรงกดดันในประเทศ พรรคเพื่อไทยยังมีสายทุนจีน สายธุรกิจท้องถิ่นที่พึ่งจีน รัฐราชการอำนาจเดิมยังเห็นจีนเป็นพันธมิตรสำคัญ เครือข่ายทุนใหญ่ยังขายของให้จีน ขายทัวร์ให้จีน รับลงทุนผ่านจีน ถ้าพูดแรงไปว่าจะเอียงไปสหรัฐวงในสะเทือนหมด สุดท้าย ไทยอาจถูกรีดภาษีสูงเหมือนเดิม เพราะเล่นเกมนี้ด้วยตัวเลข แต่ลืมว่าโลกตอนนี้ไม่มีอะไรฟรี ถ้าไม่มีการเมืองยุทธศาสตร์มาค้ำ สรุปสั้นๆ หนึ่ง ทรัมป์ไม่กลัวโรงงานไทย กลัวไทยไม่ยอมเลือกข้าง สอง เจรจาเศรษฐกิจโดยไม่มีภูมิรัฐศาสตร์ คือการต่อรองที่ไม่มีเขี้ยวเล็บ นี่แหละ การเมืองไทยที่คิดแต่ตัวเลข แต่ลืมว่าตัวตนเราอยู่ตรงไหนในเกมโลก